วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง วัสดุในชีวิตประจำวัน หน้า 160 ข้อ 1 ดูภาพแล้วบันทึกข้อมูล ภาพที่ 1 วัตถุนี้คือ บัวรดน้ำ ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียม จัดอยู่ในวัสดุประเภท โลหะ ภาพที่ 2 วัตถุนี้คือ กะละมัง ทำมาจากวัสดุพลาสติก จัดอยู่ในวัสดุประเภทพอลิเมอร์ ข้อ 2 ดูภาพแล้วระบุว่าสิ่งของในภาพทำจากวัสดุที่มีสมบัติใดบ้าง พร้อมให้เหตุผล สิ่งของในภาพที่ 1 น็อต สมบัติของวัสดุ ความแข็ง การนำความร้อน การนำไฟฟ้า เพราะทำจากโลหะซึ่งมีความแข็ง และเป็นตัวนำความร้อนและตัวนำไฟฟ้า สิ่งของภาพที่ 2 เก้าอี้โยก สมบัติของวัสดุ ความแข็ง เพราะทำมาจากไม้ เมื่อนำไปขูดขีดกับวัตถุบางชนิดแล้วจะไม่เกิดรอยบนไม้หรือเกิดรอยได้ยาก สิ่งของภาพที่ 3 ถุงมือยาง สมบัติของวัสดุ สภาพยืดหยุ่น เพราะทำมาจากยาง เมื่อออกแรงดึงถุงมือจะยืดออก และเมื่อหยุดออกแรงดึง ถุงมือจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ หน้า 161 ข้อ 3 ตอบคำถามต่อไปนี้ คำถามข้อที่ 1 หากต้องการทราบว่าฟองน้ำมีสภาพยืดหยุ่นหรือไม่ นักเรียนจะทดสอบอย่างไร แนวคำตอบ ทดสอบโดยใช้มือกดฟองน้ำ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง จากนั้นปล่อยมือจากฟองน้ำ แล้วสังเกตฟองน้ำอีกครั้ง ว่ารูปร่างของฟองน้ำกลับคืนสู่สภาพเดิมได้อีกหรือไม่ คำถามข้อที่ 2 หากต้องการทราบว่าดินน้ำมันมีความแข็งหรือไม่ นักเรียนจะทดสอบอย่างไร แนวคำตอบ ทดสอบโดยการนำวัตถุชนิดอื่นมาขูดขีดกับดินน้ำมัน ถ้าดินน้ำมันมีรอยเกิดขึ้น แสดงว่าดินน้ำมันมีความแข็งน้อยกว่าวัตถุนั้น คำถามข้อที่ 3 เราควรเลือกภาชนะประกอบอาหารที่ทำมาจากวัสดุประเภทใด เพราะอะไร แนวคำตอบ วัสดุประเภทโลหะ เพราะโลหะมีสมบัติทางกายภาพด้านการนำความร้อนได้ดี ข้อ 4 อ่านข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ข้อมูลที่กำหนดให้ สุดาต้องการทดลองว่า วัสดุชนิดใดนำความร้อนได้ดีกว่า จึงนำเนย3ก้อน ติดที่ใกล้ปลายด้านหนึ่งของวัสดุ3ชนิด ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วนำไปลนไฟ ดังภาพ คำถามข้อที่ 1 จากการทดลองเป็นการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องใด แนวคำตอบ สมบัติทางกายภาพด้านการนำความร้อนของวัสดุ คำถามข้อที่ 2 เมื่อนำวัสดุทั้ง3ชนิดจ่อเปลวไฟทิ้งไว้ นักเรียนคิดว่าก้อนเนยที่ติดอยู่กับวัตถุแท่งใดจะละลายก่อน เพราะอะไร แนวคำตอบ ก้อนเนยที่ติดกับแท่งสเตนเลสจะละลายและหล่นลงมาเป็นก้อนแรก เพราะแท่งสเตนเลสเป็นโลหะที่มีสมบัติการนำความร้อนได้ดีกว่าแท่งพลาสติกและแท่งแก้ว หน้า 162 ข้อ 5 ถ้าต้องการหมวกสำหรับใช้เพื่อการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ปลอดภัย ควรเลือกใช้หมวกใบใด เพราะอะไร แนวคำตอบ เลือกหมวกใบที่ 1 เพราะทำจากพลาสติกที่มีความแข็งแรง คลุมทั้งศีรษะ สามารถป้องกันการกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้ ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ